พ่อครับ ไหนพ่อครับ อภิเจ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 ลูก ว่าไงครับ ฮะ พ่อครับ อภิจีพ่อครับ พ่อ พ่อ
อ้าว เปิดไฟทำไมอะลูก
อัดวิดีโอครับ
เอาวิดีโอเหรอครับ
อ่ะพ่อ อ่ะพี่จี พี่จีลูก พี่จีครับ อ่ะพี่เจมามัมพายอีกแล้ว พี่เจ พี่จี ฮะ อะไรลูก ตะกี้ว่าไง พี่จีก่อน พ่อก่อน อ่ะพ่อครับ อ่ะมามัมอีกแล้ว ฮะฮะ พ่อ พ่อ <laughs> อันนี้รูปหน้าพ่อเลยเนี่ย ฮะ โอ้ย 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 อ่ะพี่จีลูก อันนี้หน้าพ่ออันนี้ปากพ่อแล้วเนี่ย พ่อครับฮัลโหลฮัลโหลไหนฮัลโหลก่อน พี่จีว่าไงลูก ขันอะไรลูก พ่อห้ามพูดเหรอ พ่อห้ามพูดเลย โอ้ย มัมมัม พ่อมัมมัมนะเอาใส่มาพ่อมัมมัมนะ เฮ้ย อะไรมันจะไออะไรขนาดนั้น อ่ะพี่เจลูก พี่เจครับหนู หนูมองอะไรครับ ช่วยด้วย พี่เจช่วยพ่อด้วย อ่ะพี่จีทีพ่อ โอ้ย พี่จี พี่เจอะไร พ่อ พ่อพ่อ ไหนพ่อพ่อก่อน พ่อพ่อครับ พ่อให้เรียกพ่อพ่อครับ พ่อพ่อครับ พ่อ พ่อ ฮะไหนไหนคืออะไร อ๋อมานี่มา มันดีดขึ้นไปสูงเกินไปแล้ว พ่อหอมแก้มหน่อย ให้พี่เจหอมแก้มหน่อย พ่อหอมแก้มทีนึง ไหนพี่เจพ่อหอมแก้มหน่อย พ่อหอมแก้มหน่อย โอ้ย โอ้ยช่วยด้วย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยพ่อหอมแก้มหน่อย พ่อหอมแก้มหน่อย หอมแก้มกันทีนึง ครั้งหนึ่งก่อนครั้งหนึ่งก่อน พี่จิพี่จิพี่จิ พ่อ So cute, so cute, so cute. So cute, so cute, so cute. Hey, so cute, so cute. <laughs> อ่ะพี่เจ So cute, so cute, so cute. Yeah, so cute, so cute. Yeah. So cute, so cute, so cute. อ่ะพ่อพ่อครับ พ่อพ่อก่อน พ่อพ่อ พ่อครับ พ่อพ่อ โอ้ยโอ้ยอันหนูไปไหน นั่งเปล่า นั่งไหมครับ อันหนูนั่งไหมลูก คันอะไรครับอันหนูคันอะไร โอ้ย เสียงอะไรลูก เสียงอะไร เสียงอะไรครับเสียงอะไรครับ อ๋อ เอาอีกแล้ว พี่จีห้ามพ่อพูดอีกแล้ว พี่เจช่วยพ่อด้วย พี่เจช่วยพ่อด้วย ฮึ อะไรลูก หืม อ่ะ อืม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  ไหนพ่อหอมกัน แน่ ไข่บึนบึน ไข่บึนบึน พ่อครับ พ่อ โอ้อะไรลูก หืม อ่ะหนูอะไร โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วย อ่ะ พี่เจช่วยพ่อด้วย พี่เจพี่เจช่วยพ่อด้วยช่วยพ่อด้วยโอ๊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 ยช่วยพ่อด้วยช่วยพ่อด้วย โอ๊ยช่วยพ่อด้วยเอาใครลุมมาพ่อใครลุมมาพ่อลุมแล้วลุมแล้ว อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ อะไรอ่ะพี่เจอะไรเหรอ หืม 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 หอมหน่อย กันหนึ่งอ่ะ โอ้อะไรลูก เอาอะไรครับ หืม หนูจะเอาอะไร อะไรอะหนูเอาอะไรครับ หืมมามัมเหรอนี่กี่โมง ใครจะมามัม หนูจะมามัมเลยเหรอโอ้โอ้ อ๋อโอเคโอเคพอละ ป้าหาอะไรมามัมดีกว่าเดี๋ยวพ่อไปเอานมให้มามัม โอเคแป๊บหนึ่งพ่อไปเอาละ
อืม